โดนซ้ำตายแต้มห้าพันนี่ไม่เอานะ
อืมหลบเต็ม โดนซ้ำได้ไงพี่เอาดวงตาทั้งสี่มา
โอ้ เออฮะดีดี เอาจริงไหมนะ
ไม่จริง
ลุงว่า ไม่มีใครเหมือนพี่ก้าอีกแล้วแต้มห้า อันนั้นไม่ไหวว่ะ
อย่าบูลลี่
เล่นยังไงให้แต้มห้าว
พี่ก้าน่าจะยืน เอ เอฟ เค อยู่อะ
แล้วมาจากไหนห้าแต้มวะ
แล้วมอนมาพอดี
ใช่ แล้วก็
เขาเปิดมาโดนตีเลยอะล้มเลยอะแบบยังไม่ทันได้วิ่งไม่ได้ทันได้ออกสักเท่าไหร่อะ
ไอตัวนั้นอะ ไอกล้องวงจรปิดอะตำรวจอะ
โอ้โห
โอเค จุงไงจุงไงนิวเดี๋ยวไปหยอง
โอเคโอเคได้ได้ผมปั่นผมปั่น
อะไรคือกล้องวงจรปิดอะ หุ่นยนต์เหรอ
ใช่หุ่นยนต์ที่มันเป็น
อืม
ยิงกล้องแบบแย่ๆออกมา
ไม่ชอบหน้ามันอะ เอเลี่ยน
เออเราไม่เจอปั๊ม เออมันอร่อยจังวะไอ้เหี้ยคัสตาร์ดเนี่ย
โอ้โห
อะไรอ่ะได้อะไรมา
เมนูใหม่เซเว่นปะ
โอ้โอ้
ใช่ที่มันเป็นหมี่เนยอ่ะ
เออ
เจ้าหมี่เนยมากิน
อืม
หนูกำลังจะส่งให้ลุงเลยมันมีมันมีขนมอันนึงที่มันเป็นโอวัลตินแล้วหน้ามันเป็นหมีเป็นโมจิโอวัลตินมั้ง
มีหมี่เนยด้วยเหรอ
อืม
เพิ่งออกใหม่เหมือนกัน
เพื่อนพี่ไม่ได้เทวะ
เฮ้อะไรเพื่อนอยู่
ในเซเว่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่หนูจะส่งให้ลุงแล้วหนูก็ลืม
ยังไงนะขอ
อีกแล้วเหรอของ
เดี๋ยวหนูเจอเดี๋ยวหนูส่งให้
อีกทีได้ปะ
ของเซเว่น
มันไม่ไรเพื่อนละ
ได้ลงมาลองซื้อกิน
เดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผมครับ
เชียวเชียวเชียวครับ
ยัดยัด ยัดร้อยตัวนะ คุณอาพับไปเลยว่าไม้ไม้หมูอ่ะ
ผมพาอะไรผมนะผมทิ้งแล้ว
จริงเพื่อ
เฮ้ย
อะไรอะไรไม่สุดไอ้เหี้ย
หลายใจไง
ยังไงเข้าผมอีกไหมเลี้ยวไหม
ฮะ อะไรแค่บอกหลายใจ
ผมเก่งหน้ารอละ
แค่บอกว่าหลายใจคนนั้นก็จะเอาคนนี้ก็จะตี
อ๋อโอเคโอเค
แล้วนี่มันมันหลายใจมันถึง killer โอ้พ่อมือกูโดดข้ามมาแล้วฮัลโหล
อืม
อืมหมายถึงพ่อมันใช่ไปถึงพ่อมันเลยอืมใช่ใช่ใช่นิวพูดถูก
โอ้โห โอ้โห ตีอย่างนี้ใครเล่นกับมึงก่อน ไอ้เหี้ยกูไปแล้วตีอย่างนี้
ป้ามีดเหรอ
ใช่พี่มันมันโยนแขนข้ามมาเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบ้าเปล่าไอ้ฟาด
อยากไปดิสนู้นน่ะอยากกดซาววอร์ด
I never like the call เพราะฉันต้องหาเธอทอง Looking for another plan
อีเวนต์นี้อยู่อีกนานไหมคะลุง
ประมาณแปดแปดเก้าวันครับ
ใกล้หมดแล้วนี่
ใช่ อุ้ยจุกนานจังเลยอ่ะ
ล้มแล้ว เหี้ย
อุ้ยทำไมน้อง
มันแหลกว่ะพี่ทำไมผมปีนแล้วมันแหลกว่ะ
ใช่ไหมที่วิ่งวิ่งวิ่งกระตุกอย่างตอนเนี้ย
มันปีนแล้วมันหน่วงว่ะมันมันโดนดึงอะไม่รู้หน่วงอะไรมันก็กระตุก ได้สองเครื่องไหมนะ เครื่องเดียวเนาะ
พี่หลวงหวนกระสือ
มีคนไม่ปั่นเหรอดิ
ใช่
มัน
เฟิงหมินอะเฟิงหมินอะ
เดินหาคนปั่นเดินหาคนปั่น
ไม่
ยังไงเฟิงหมินอะเฟิงหมินไม่ปั่นเลย
โอ้ยไม้แตกไอ้เหี้ยแล้วแตกตรงกูเออ
ผมพับไปแผ่นเดียวนะพี่น้องไม้หมูยังอยู่นะเลย ผมไม่ได้ใช้เลยไม้อ่ะผมไม่ได้ใช้เลย
มีข้ามหน้าต่างไวด้วยมั้ง
นี่พี่มีดินฮุกว่ะเดี๋ยวพี่ไปช่วย
จะมาช่วยละ
ตัวพี่เครื่องเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
เหมือนมีข้ามหน้าต่างไวเวสเกอร์เลยอะข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งไวอะมันไวไปอะเด็กอะ
มันไอ้นี่เปล่ามันร่างเขียวเปล่าตอนมันร่างเขียวมันข้ามไวทืบไวอะ
อาจจะใช่ โอ้ไม้แตก
พับไปเลยนะผมพับไปเลยนะ
มันมีการตันไหมอะ
ไม่มีพี่ ไม่คือมันต้องอธิบาย skill ตัวนี้ให้ฟังก่อนว่า เวลามันตัวมันร่างเขียวไอ้มันจะทืบไม้ไวมันจะไม้มันจะแตก
อืม
ใช่เฟิงหมินทำอะไรอะฮัลโหล
เอออาจจะเป็นร่างเขียว ลืมไปเลย
มันเป็นนี่หว่า โอ้ Windows Tech ไม่ได้ไอ้ควายปีนไวเกิน โอ้โดน Windows Tech ยังไงนะ ปีนไวอย่างงี้ ว่าแล้วฉันงี้ก็ปีน
เสร็จแล้ว
แย่อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ พี่เบสมาช่วยปะมีหลุดลุก เดินไปเจอใครไม่รู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปมาเลย เอาแล้วกันแผลหนึ่ง
ได้พี่ไปช่วยแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ชูนิ้วโป้งให้น้อง กดไลค์กดไลค์
ไล่
โอ้ บ้านฟ้าผมยังไม่ได้พับนะพี่หยอง
ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์
พี่ไม่มีหมายอ่ะกดคลิปอยู่เนี่ย
โอ้ย
อ่าได้ วนดึก
อ๋อโหแปลก
โอ้โหมันห่วงอะมันเฝ้ากูเกินเฝ้ากูสุด
ไม่หรอ
ไม่ไม่พี่ล้มให้
พี่พี่เบสแล้วไหนยกนิ้วอะพี่
พี่ล้อเล่นอะ
พี่ล้อเล่น
ยกนิ้วนี่คืออะไรนิ้วกลาง
ไปเลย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  ไปเกิดจากตรงนี้
ก็จะเสร็จแล้ว
อะไรมีบาร์บีคิวเหรอ
ปันนะจู
มีไฟฉายเขียวเวทเมนต์อะ
อ่ะ
ไฟฉายเขียวเวทเมนต์
ผมถืออยู่เดี๋ยวไปถอย
มาปะ
ยังไม่เสร็จหรอวะคนนี้
มามา
มาเอา
เนี่ยมันไล่เพื่อนมาหน้าหน้าน้องอะ ข้างหลังเหรอ
ไม่เอาพี่ไม่เอาผม
ไม่ไม่ได้ไล่พี่ ไม่เพิ่ง มามามา
ยังได้เฟิงอยู่
ทางหลังหมดละ
พี่ขออนุญาตนอนพักใจนะครับ
น่าจะมาเลยปะวะ
ไปไหนอะลงเบนเมนต์เหรอ
ไม่ไม่ได้มาไม่ได้หันหน้า ได้ไปขวาแบบ
ให้พี่เบสไปช่วยอะเดี๋ยวพี่เบสคงลุก
มันเดินไปหาคนขาดอะ
มันไม่เห็นมั้งเห็นเหรอ
เห็นน้องมันเห็นมันเห็นมันเห็น
อ๋อบาร์บีคิวเหรอเฮียเอาดี
ใช่ใช่
มาแล้วบาร์บีคิวจริง พอมาเดินมันรู้เลยหลายรอบอะ แล้วแขวนฟรีเต็มทวด
บาร์บีคิวพริกน้ำปลา
เอาดีๆพี่เบสแขวนฟรี
เทียวเทียว เทียวเทียวพี่จุ๊กให้
ผมบอกพี่แล้วบาร์บีคิวพี่ชาย
น่าจะเข้าตู้ก่อนนะลืม
ไล่ผม ไล่ผมอะแมทเทมเมื่อกี้
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่
อ๋อแย่ว่ะ แย่อะพี่ ผมวิ่งเข้าบ้านฟ้าเลยแล้วกัน
ถึงแล้วได้เลย พับตึง
หมายบ้านฟ้าไปแล้ว
ผมไม่ได้เล่นนะครับ
โอ้ยเฮียกูตายดิอย่างเงี้ยอ๋อแม่
เล่น support น้อง
ไม่ทิ้ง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 
ซ้ำมาซ้ำพี่เบส
ไม่รู้หรอวะ
ใช่เดินไปเลยอะ ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยเลย
ไอ้เหี้ยเฟอร์มินนะไอ้สัตว์ นิสัยมึงนะกูงกตั้งนานแม่งเข้าแม่งพับเลย เออฮือ อ๋อ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเราเคนไว้
มันไล่เฟิงอะ
ไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ปั่นรถเคนอยู่ปะ
อืมมันมีเครื่องอยู่อะอ๋อมาผมบ้านเล็ก
รถเคนมีเครื่องหนึ่งอะ นี่นี่
น่าจะน่าจะตายว่ะแย่
ไม่มีเครื่องไหนอีกวะ
ไม่มา
นี่ไงเครื่องรถเคนนี่ไงพี่ปั๊มก็อยู่ใกล้
อ๋อ
ๆปั๊มอยู่ฝั่งนู้นอะปั๊มอยู่นู่นหลังผม จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อยู่ไหนอะเดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่แมทเทป ที่พี่ฮิวผมตอนแรก
ตรงนั้นใช่ปะ ออกหน้าบ้านนะวนมาหน้าต่างนะ
ลมว่ะ เฮ้ยเอาโหดัก
บอกเราบอก
โอ้ยแม่งมันดักกูจริงไอ้เชี่ยมันเดินเมื่อกี้มันเดินทันนะนะเฮ้ย โอ้นิดเดียวพี่ไม่เป็นไรถอยแล้ว
ไม่บอด ไอ้เชี่ยมันวิ่งติดตูดแม่งไอ้เหี้ย
ตูดมันใหญ่ เฮีย
โอ้จะป้าวะ
เก่งแล้วพี่
เครื่อง ตรงนี้น่าฉายไปกลัวฉายเพราะบอดมัน
พี่อ่องต้องรอดนะเว้ย พี่ต้องรอดนะเว้ย
รอดรอดรอด พี่นอนฮิวอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ยโยนปะเนี่ยเอาดี
ไม่มันไม่เจอไงพี่เข้าตู้ไปแล้ว
ๆอ๋อโอเค
ได้มันคิวไม่ทำงานหรอกพี่เข้าตู้ไปแล้ว
เจอไอ้เฟิง
พี่ตื่นพี่ตื่นน้องพี่ตื่นพี่ตื่นได้
ไอ้แค่นี้วิ่งไม่มองหลังเลยเฮ้ยมันไหวปะเนี่ย
เฮ้ยเจ็บแต่ว่าพี่
โอ้โหโอ้มันไม่เอาเลยเลย โอ้มันไม่เอาเลยเลยจริงโอ้ เหยียดแม่กดเข็มไงเอ้ยแล้วกดขวดนมไง
ดึงเลย
เย้มันมีของเด็กมันมีของ
พี่กลับมาเป็นปกติแล้วน้อง
เด็กมันมีของ
ครับ เครื่องรถเคนพี่
เออ
เสร็จละ
เฮ้ยพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ออกให้มันรู้
ลุง family แปลว่าอะไร
แต่ว่าออกไปเลยครับ
แล้วบีบบีบ บีบ
เออ
แล้ว โอ้แล้วมันโอ้มันล้มหน้าประตูเลยดิ
แสนห้าตัน
เอ้ยเอ้ย เปิดประตูหรือเปล่า ผมช่วยได้นะ
เดี๋ยวพี่เปิดเก้าเก้าไว้
ผมช่วยได้ประตูน่ะ
เดี๋ยวมาหาพี่เนี่ยเลย
มันบาร์บีคิวอะ
เปล่า
อืมเข้าเหรอ่ะ
มาบาร์โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะแล้วมันเจอผมไอ้เหี้ย อ๋อกล้องเจอ
ออกให้รู้พี่อองออกให้รู้ออกให้รู้ออกให้รู้
รออะไรอะ
ผีบีบผีบีบ
ไว้มันตีโอ้ยพี่ผมแตก พี่ช่วยเพื่อนดิ
เออ
ชนะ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 
เออ
พี่อองพี่ต้องรอดนะเว้ยพี่จะตายอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
อะไรอ่ะ ไม่รอดวะ
รอดรอดรอด
ถ้าประตูนั้นเปิดอะรอด
นี่เพื่อนกูวิ่งลง basement เลย
ลงไปหาใครวะ
อยู่ basement อยู่ basement อยู่
หิว
basement
เบ็ดมันไม่เดิมบาร์บีคิวไม่เจอปะ
มันเจอพี่แต่ว่ามันแขวนใกล้อยู่อะมันไม่เห็นมั้ง
เฮียแม่งติดติดกล้องแล้วแม่งเห็นกูเนียนอยู่โอ้เซ็งเลย
ประตูอยู่ไม้หมูอ่ะพี่อองพี่ต้องรอดนะเว้ย
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
อ๋ออยู่ไม้หมูไอ้ประตูหนึ่งอ่ะ
ธนาธรโฟเบีย
รอเพื่อนมาก็ได้ เพื่อนมาละ แทงหลังใช้ไม่ได้ปะประตูยังไม่เปิดใช้ได้อยู่ปะ
ไม่ได้ ปั่นหาเครื่องอะ
โอ้แทงเปิดกากเนี่ย
จบ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย
พี่เบส
เฟิงมันไม่มาช่วยนะ เฟิงมันไม่ช่วยนะ เรียบร้อย
พวกอยู่ไหนอะ
เปิดเฟิงเปิดประตู
ไปบัฟไปหาเฟิงพี่บัฟไปหาเฟิงบัฟไปหาเฟิงบัฟไปหาเฟิง
โดนไล่ประตูด้วย
สวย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 ได้ได้ประตูหมูใช่ปะ
เดี๋ยววิ่งไปประตูนู้นเลยนะประตูฝั่งนู้นเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ไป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 
กลับมาเดี๋ยวผมบล็อกให้ได้อยู่
กลับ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 
ผมผมวิ่งเข้าบ้านเล็กได้
กล้องบนหลังลุงมันทำอะไรได้อ่ะ
รอดทันปะวะ
มันจะวาร์ปมาหาเราได้
หมดรอหมด
อืม
nice เอ้ยเพื่อน
ไปประตูเลย
อืมผมไปประตูไม่ได้ไปประตูนั้นผมไปประตูนึง
โอเค
เอ้ยออกให้รู้ออกให้รู้ช่างแม่งไปปล่อยปล่อยแม่งตายปล่อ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 ยแม่งตายไปแค่นั้นน่ะ
ออกให้รู้ออกให้รู้อันนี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 ้ออกให้รู้อันนี้ออกให้รู้
มันตายร้อยมันตายร้อยมันตายร้อย
มันไม่อุ้มนะไม่อุ้มนะ
ผมผมว่ากลับมาผมวะ เดี๋ยวนะ
มันเจอไหมมันเจอไหม
อุ้มอุ้ม
อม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 
ไม่
โอเคเปิดประตูเลย
อ๋อผมกลับไปเอาอีกประตูหมูแล้วกัน
จะทันเหรอ
ทันทัน
นี่ไงออกให้รู้
อุ้ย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 
เอา
เอ้า
ทำทำไมวะพี่แต้ม โอ้
กดผิด
แต่แต่ฟัก
แต้มไม่เอาแต้มคือไม่เอาเลย
อืมมันได้ขำๆไง
กดผิดไง กดผิดไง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 
บาร์บีคิว เขาพิมพ์ จี จี ด้วยอ่ะพี่ออง
เอ้ย
คุยอะไรพิมพ์ไป
เอ้ย
หยอกหยอกหยอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันโหดจัง
แต่ทำตัวเหมือนวันนี้ดิที่แบบนิวพิมพ์ จี จี ไอ้เฮียแชมป์พิมพ์ easy ดูพิมพ์จะแรปจ้ะ
เอาดีพี่เฟิงกูจะสี่ร้อยเลยเหรอ